สวัสดีจ้ายายพรมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายพรสิมา เพาะถั่วงอกไว้กินจ้า เดี๋ยวมาเบิ่ง ว่ามันสิเป็นถั่วงอกหรือเป็นถั่วบ่งอก อันนี้ประมาณสองกำมือค่ะ กะได้ประมาณ2กำมือเนี่ยเราสิแช่ไว้ก่อนเนาะ แช่ไว้จะคืนหนึ่งก่อนนะจ้ะเดี๋ยวล้างก่อน ล้างล้างล้าง ล้างแล้วก็แช่ทิ้งไว้จ้ะคืนหนึ่ง ประมาณ1คืนนะจ๊ะ โอเคจ้ะหลังจากเฮา แช่ไว้คืนหนึ่งแล้วมันบ่เฮาก็เทน้ำออกแล้ว วันนี้เฮาก็สิเอามาใส่ในซึ่งนี่ก็เอาผ้าซุบน้ำลองเฮ็ดใส่ซึ่งเบิ่งบ่เคยจักเทื่อว่ามันสิออกมามันสิงอกให้บ่ เอาแล้วก็มาผ้าซุบน้ำแล้วก็เอามาวางซึ่งในซึ่ง แล้วก็เอาเม็ดถั่วโรย โรยโรยโรยให้มันทั่วจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ อันเพื่อนเพื่อนที่เขามาแวะชมที่เขามาทักทายใจเย็นๆเด้อจ้าเดี๋ยวยายพรสิกลับไปแวะชมคือกันคันไปเร็วมันเด้งกลับคืนแหม ระบบYouTube เขาตรวจสอบ มันฉลาดขึ้นอย่างนี้มันหูท่านเฮา เอาไว้เดี๋ยวจักมือสองมือเด้อจ้า ยายพรจังสิกลับไป เยี่ยมชมให้เพื่อนๆใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวสิเข้าไป เบิ่งทั้งหลังบ้านว่ามีไผแน่ จ้าอันนี้กะโอ้ยขอบคุณที่แวะมาชมมาให้กำลังใจเด้อจ้า มือใหม่มือใหม่ อยากเป็น YouTube น้ำเขา อันนี้ฮ้อนเรียบร้อยแล้วมันบอเฮาก็สิเอามาใส่ เฮาก็สิเอามาวางในซึ่ง วางในซึ่งแล้วก็ปิดฝาไว้เนาะจ้ะ ปิดฝาไว้ แล้วก็ เอา ปิดฝาแล้วก็พรมน้ำเช้าเย็นจ้ะ เอาอีกจัก3 มื้อ 4 มื้อเดี๋ยวมาเบิ่งอีกที่หนึ่งว่ามัน สิงอกให้บ่ เดี๋ยวฝานี่ก็ต้องเอา ผ้าเอาหยังมาปิดเดี๋ยวมันมักความ เอาบัดนี้ก็ครบ4 มื้อแล้วมันบ่ที่ยายพรอันเพาะถั่วงอกในอันซึ่งอะจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันบัดนี้ว่ามันงอกพอหรือยัง เนี่ยเปิดอันนี้ออกเห็นบ่ ว้าว มึงดูพี่น้อง โอ้ยบ่เคยเพาะใส่ซึ่งเด้เพาะใส่ซึ่งมันละต้นยาวเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้แล้วจ้า เอาหดน้ำทุกมื้อจ้ะมื้อละ ทั้งเช้าเย็นนะแม่ประมาณ4 มื้อแม่ มึงแน่โอ้ย ได้กินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ มึงแน่จ้ะ สั่นมันออกโอ้ยงามตัวละมันยาวปกติเสียน โอ้ย สวยไหมพี่น้องงาม ถั่วงอก ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอ้ยจ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะ ง่ายๆซื้อเขากินแพงแพงแพ็คหนึ่งตั้ง15โคน ใส่ถั่วเขียวแค่2 กำมือจ้ะ นี่แหละ บางเนี่ยสวยจ้ะสวย ต้นมันยาวพร้อมแหม โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ไปละจ้ายายพรไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินก่อนบาดนี้ สวัสดีจ้า